สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรนำกันนะคะ อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว เรียงกันประสมสระเดียวกัน แต่ออกเสียงเป็นสองพยางค์ โดยพยางค์ต้นออกเสียงเหมือนมีสระอะผสมอยู่ครึ่งเสียง และพยางค์หลังออกเสียงตามสระที่ประสมอยู่ค่ะ อักษรนำแบ่งได้เป็นสองลักษณะนะคะ ลักษณะที่หนึ่งอ่านออกเสียงเป็นพยางค์เดียว ลักษณะที่สองอ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์นั่นเองค่ะ เรามาดูอักษรนำที่อ่านออกเสียงเป็นพยางค์เดียวกันนะคะ เมื่อหอนำนำอักษรต่ำเดี่ยว หรืออนำยอ จะไม่อ่านออกเสียงพยางค์หลัง ตามที่เสียงหอนำหรืออนำยอนะคะ เรารู้ความหมายของอักษรนำกันแล้ว เราจะมาดูคำที่มีหอนำกันนะคะ นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ คำที่มีหอนำงอ ได้แก่คำว่า งอก หงาย และแหงน คำที่มีหอนำยอ ได้แก่คำว่า หญิง ใหญ่ และย่า คำที่มีหอนำนอ ได้แก่ หนี หนู หนัก คำที่มีหอนำมอ ได้แก่ หมอ หมี หมาย คำที่มีหอนำยอ ได้แก่ หยิก หยุด แย่ คำที่มีหอนำรอ ได้แก่ หรือ หรอก หรูหรา คำที่มีหอนำลอ ได้แก่ หลาน หลับ หลงไหล คำที่มีหอนำวอ ได้แก่ หวาน หวี และแหวนค่ะ อันดับต่อไปนะคะ จะเป็นตัวอย่างคำที่มีอนำยอนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ คำที่มีอนำยอจะมีทั้งหมดสี่คำด้วยกัน นักเรียนจำไว้ดีๆนะคะ คำที่หนึ่ง อย่า คำที่สอง อยู่ คำที่สาม อย่าง และคำที่สี่ อยากค่ะ ท่องจำไว้ง่ายๆ อย่า อยู่ อย่าง อยาก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อันดับต่อไปเราจะมารู้ความหมายอักษรนำที่อ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์กันนะคะ พยางค์แรกจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์หลังจะอ่านออกเสียงตามสระที่ประสม และออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรก มีหลักสังเกตดังนี้ค่ะ เรามาดูอักษรนำที่อ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์ ตัวอย่าง อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว เสียงของพยางค์ที่สองจะเปลี่ยนไปตามอักษรที่เป็นตัวนำ เช่น สง่า อ่านว่า สง่า ฉลาด อ่านว่า ฉลาด ขยาย อ่านว่า ขยาย นักเรียนสังเกตนะคะ คำที่อยู่ทางซ้ายมือจะไม่ปรากฏหอหีบเลยใช่ไหมคะ มันจะปรากฏก็ต่อเมื่อเราเขียนเป็นคำอ่าน ตัวอย่างที่สอง อักษรนำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว เสียงของพยางค์ที่สองจะเปลี่ยนไปตามอักษรที่เป็นตัวนำ เช่น ตลก อ่านว่า ตลก จรวด อ่านว่า จรวด อร่อย อ่านว่า อร่อย เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ เวลาเอามาเขียนคำอ่านจะปรากฏรูปหอหีบนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เรื่องอักษรนำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ